มันง่ายมากเลยอันนี้แบบขึ้นมาตัวแรกรู้เลยอันนี้เริ่มแล้วเริ่มเลยอันนี้เริ่มแล้วเริ่มเลยโอเคเริ่มเริ่มเริ่มอ่ะโอเคไหมหันหน้าหันหน้าเขาหันหน้าให้พวกาถ่ายไว้เขาจะได้เห็นโอเคโอเคอะไราอันีง่ายมากพูดคุยพูดคุยครูไม่แน่ใจตัวแรกของผมเลยวันนี้ตอนนั้นะยังยังหลงอยู่อะไรเขาช่วยกันน่ารักนะเขาช่วยกันด้วยอะ

Love, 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 อ้เสี่สี่เพลงเลยนะสี่เพลงเลยนะอปอเอาเปิดเปิดยังไม่ทันได้หนึ่งฝั่งนี้พี่เต้พี่เต้ยืน <c oughs> ลุ้นลุ้นลุ้นแต่ว่าเราเราได้คะแนนนะครับรอบน,นี้เราได้คะแนนนะสี่คะแนนนะใช่ใช่ไหมมาดูว่าทีมที่จุ๊กจะยังไงอ่ะยังไม่ขิงไม่ไม่ได้ขิงเลยแต่เอาได้คะแนนแล้วนะ อ่าเรามาสอบถามชื่อทีมของทีมของพี่จุกันหน่อยดีกว่าอ่ะ What's your name นา่ What's your name นามยจี่ค่ะอยากให้เปลี่ยนไหมไปตองแล้วเลิกเกมเ่ อ่ะมาตอบแถวแบบเมื่อกี้ช่วยกันตอบได้นะช่วยกันตอบได้นะอ่าถ้าเกิดทําได้มากกว่าสี่เพลงจะได้สิทธิ์ถ่ายรูปเดียวแต่ถ้าทาไม่ไม่ถึงก็องได้ถ่ายกล่มนะเอออ่ะถ้าพร้อมอพร้อมใช่ไหมเฮ้ยมึงจะใบเหรออ่ะถ้าพร้อมแล้วถ้าเพลงไหนไม่ได้ผ่านได้นะ สองจับเวลาเลิฟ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 เลิ Love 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 ว่าเอาจริงอันเนี้ยมันเกยยากมากเพราะว่ามันเป็นเพลงมันแบบแรปด้วยอ่แล้วความที่เป็นเพลงแรปแบบไม่มีเนื้อ,อยากนะแล้วเพลงสุดท้ายนี่รูไ้ไหมเพลงอะไรท้าทองซ่าเอารู้ไหยเหรอแอดเดี๋ยวเรามาขอดูคะแนนหน่อยได้กี่เพง<ะ>ลเพงซ่าบางเพลงต้องมันเกินหยุดไม่ได้อ่ะทีมทีมพี่จุกพี่ดันเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเรามาดูคะแนนนิดนึงดีกว่ามาขอดูคะแนนค่ะ ทีมไหนคะได้คะแนนอุ้ยเฉื่อยไปเพลงนี้ออทีมไ่เลยผอโก็มถ้าเกิดถ้าเกิดถ้าเกิดไม่ได้เล่นนะเมื่อกี้เมกี้ได้ได้เท่ากันแล้วนะใช่ไหมเมื่อกี้เพลงไอ้นี่อะไรนะพี่ที่ชอบหนูที่สุดเลยนะ